ถุง เอาถุงกับกล่องเอาไว้บีบนมเนี่ย
นมใคร
นมเนี่ย
นมใคร
นี่เหรออะไรเนี่ย
บีบนมใคร
นี่นมหนู
ให้ใครกิน
ให้
ให้ใครกิน ให้ใคร
สลิง ให้น้องกับครูกิน
น้องสาวคุณกินนมสลิมได้เหรอ อืม ไหนบอกกินนมใครได้อย่างเดียวเท่านั้น
นี่น้องสลิงเนี่ย
<laughs> หันไปทางนู้นทำให้ทางนู้นดู
แม่ มีตัว เอา
เอาอะไรเอาอะไร
ถุงกับกล่อง
เอาไปทำไม
เอาไว้บีบนมหนู
บีบไปทำไม
บีบทำไมอ่ะ บีบแล้วทำอะไร ฮะ บีบเอาไว้ทำอะไร
เอาไป หนูมีนมด้วยเหรอหนูมีน้ำนมด้วยเหรอลูก
นมด้วย
เหรอ มีเยอะไหมอ่ะ
เยอะ
บีบให้ใคร
อันนั้นมันพุงแล้ว
บีบให้ใครกินน่ะ
เอาลงอายเขาลูกเอาลง
สลิมบีบนมให้ใครกิน ให้ใคร
ให้แมวกิน
<laughs>